โอเค ตอนนี้จะต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ เรามาเที่ยวภาคอีสานนะครับ ตอนนี้ยังไม่จบนะครับ จะมีเป็น แต่ละภาคของ EP นะครับผม ต่อจาก EP ที่แล้วเราไปจังหวัดสกลนคร ตอนนี้เรามาจังหวัดเลยนะครับ มาพามาเที่ยว ยอดภูเรือแล้วก็พา ไปตลาด คนเดินจังหวัดเลยนะครับ เป็นการเปิดช่องไปเลยแล้วกัน วันนี้ที่เราเดินทางมานะครับผมเพื่อเป็นการ ท่องเที่ยวด้วยเนาะหลังจากที่แบบ เก็บตัวมานานก็ไม่ได้เที่ยวเลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นวิวหมอก ของจังหวัดนะครับ โคตรสวยอ่ะที่นี่สวยจริงครับผม นี่แล้วเรา พาไปดู อันนี้ก็จะเป็นแลนด์มาร์คของอุทยานแห่งชาติ ภูเรือนะครับจะเป็นยอดภูเรือเลย มีแต่หมอกนะครับ ระหว่างทางที่เดินทางผมเลยจะมาลองเปิดคลิปนะครับว่า จะลอง test ว่าจะมีคนดูในช่องผมมากขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวไปติดตามรับชม กันได้เลยครับ ตอนนี้เราถึงเชียงคานแล้วนะผม เดี๋ยวไปเจอกัน แล้วก็เรากำลังเดินทางไป ตลาดคนเลยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกัน อีกแค่ประมาณ2 โลก็ถึงแล้ว ไปเจอกันนะ Let's go แล้วก็ได้มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปดูข้างในกันว่า ตลาดมันมีอะไรบ้าง มาถึงก็ เริ่มมืดแล้วนะเดินทางมา 2-3 ชั่วโมง สำหรับคนที่จะเดินทางมาไกลแบบนี้เราต้องเตรียมตัวมาให้ดีนะครับ ระหว่างทางไม่รู้ว่ามีอะไรหรือเปล่า นี่นะ เราจะเป็นตลาด ต้องดูก่อนว่าจะมีคน มาเยอะหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าของกิน ค่อนข้างที่จะเยอะมาก นี่มาแล้ว ก็เหลือปลาหมึกของเรา อร่อยมากต้องลองมาชิมกันเองนะว่า อืม ลองกินนะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่า อะไรเป็น signature เด็ดของเชียงคานแล้วก็จังหวัดเลยบ้าง เก่งมาก บาย บายบายกล้องใน <laughs> น้องน่ารักมาก Hi สวัสดีครับ หลับหรือยังครับหลับอยู่หรือเปล่า นิ่งมากเลยอ่ะไม่ตอบอ่ะ น่ารักมาก มันจะแปลกเรื่องนะ อ๋อ <laughs> แมงป่องแล้วแม่ไม่ใช่แมงป่องอ่ะ กินแล้วโห กินอย่างอื่น
ไหนแมงป่องไม่มี
ป่องเลย อันนี้เจอหุ่นนะ หุ่นผู้หญิงหรือหุ่นผู้ชาย
กลุ่มเด็ก
สวัสดีครับ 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 พี่เขาหลับ พี่เขาหลับนะ พี่เขาไม่ตอบเราเรา ฟิลมากเลย พี่เขาหลับอะ ตอนนี้เราได้ของกินมาแค่อย่างเดียวอยู่เลยนะครับยัง แต่ก็ ต้องเดินดูเรื่อยๆว่ามันมีอะไร น่ากินอีก หรือว่ามันมีแบบแต่แบบนี้ตลอดเลย
แบบเนี้ย
แต่มันก็เป็นสไตล์ของมันเนาะ
อืม
สวัสดีครับ
โอ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
กายค่ะ
ชื่อกายครับ อยู่มากี่ปีแล้วครับ
9 ปี
9 ปีสนุกไหมครับ สนุกนะ โอเคบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย ตอนนี้เราเดินทางมาค่อนข้างไกลแล้วนะครับ แล้วเราก็ กำลังเดินทาง เลี้ยวกลับแล้ว เพราะว่าเดินต่อไม่ไหวมันไกลมากประมาณ4 กิโล ก็เลยว่า เลี้ยวกลับ ระหว่างทางนะครับ เดี๋ยวเราจะดูอะไร แวะไปกินนะครับ สักนิดนึง ไปกินที่รถ เดินไปมีแต่ของอร่อยนะ มีกุ้งย่าง แล้วก็ เอาบรรยากาศมาฝาก เพื่อนๆนะครับผม เพื่อนๆ YouTube นะครับ ที่คอยติดตามกัน ดู เหนื่อยมากแล้วกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ แล้วก็แบบกว่าจะนั่งรถมาขึ้นมาทางแบบโคตรทุรกันดารแล้ว แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นหมอก คุ้มค่านะครับผมสำหรับการเดินทาง เดี๋ยวกันชิวๆใช่ไหม
ใช่
ถ่ายชิวๆเล่นๆกัน1วันนะครับ จะได้ลงคลิปไปให้เพื่อนๆดู นะครับ แล้วก็ สุดท้ายนี้อยากจะมีอะไรฝากถึงท่านผู้ชมไหมครับ
รอเลยครับ อีกไม่กี่เดือนอาจจะกลับมาทำครับ
โอเค โอ้โห เป็นคำตอบที่น่าชื่นใจมากนะครับ เพื่อนผมจะกลับมาทำ YouTube เป็นเพื่อน กันแล้วนะครับ แล้วก็ คลิปวันนี้เป็นคลิปที่สนุกสนุกนะครับ ชิวๆในแต่ละวัน แล้วก็ EP หน้า เราจะไปไหนกันต่อฝากเพื่อนๆติดตามชมกันด้วยนะครับ แล้วก็ สุดท้ายนี้อยากขอให้เพื่อนๆมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับ แล้วก็ นี่เป็นคลิปทั้งหมดของคลิปวันนี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ